เราอยากได้คำอยากได้การโต้ตอบเราก็ต้องชวนคุยชวนเล่นให้สนใจนะคะการได้คำจะได้มาจากไหนบ้างนะคะการคุยกันหนึ่งใช่ไหมเวลาเราอยากได้การพูดการคุยกันเนี่ยอยากได้คำที่เด็กสามารถโต้ตอบได้หนึ่งการคุยกันนะคะแล้วสองอะไรคะ ร้องเพลง ร้องเพลงนะคะสามมีอะไรอีกคะ หนังสือนะคะหนังสือนิทานนะคะหรือว่าการเปิดดูหนังสือภาพด้วยกันนะคะการใช้ flashcard เข้ามาช่วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่สัดส่วนก็อย่าลืมว่าสัดส่วน ในการทำให้เด็กสนใจเราจะต้องดูว่า น้องอะสบตากับเราดีหรือยังน้องเล่นโต้ตอบกับเราดีหรือยังน้องสนใจคนมากพอหรือยังนะคะถ้าสนใจคนได้ดีแล้วนะคะการเติมของเล่นเข้ามาในการเล่นก็จะเป็น เรื่องที่สนุกมากขึ้นนะคะอย่าลืมว่าการเล่นกับตัวเรานี่แหละยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ยังเป็นความสนุกยังเป็นความตื่นเต้นนะคะเราอยากได้อะไรเราจะทำอะไรเพื่ออะไรเราจะต้องดูเราจะต้องสังเกตให้ดีนะคะทำอะไรเพื่ออะไรได้อะไรนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมี Ebook ไว้ให้บริการค่ะ ใน Ebook จะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ใน Ebook เล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ